ไมโครเวฟไม่ร้อนแม็คนิตรอนช๊อตลงกราวน์เปลี่ยนเฉพาะขั้วปลั๊กได้ไหม สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง ก็ได้มีคำถามจากพี่น้องถามมาว่ากรณีที่ไมโครเวฟไม่ร้อนเนื่องจากแม็คนิตรอนมันช๊อตลงกราวน์เนี่ยเราจะเปลี่ยนเฉพาะหัวปลั๊กแม็คนิตรอนได้ไหมนะฮะผมขอตอบว่าเปลี่ยนได้นะฮะเพราะผมได้ทดลองมาแล้วนะครับกับเครื่องของผมเองที่บ้าน แต่มีข้อแม้ว่าต้องใช้หัวปลั๊กแม็คนิตรอนที่คุณภาพดีๆหน่อยนะฮะถึงจะใช้งานได้นานนะฮะเอามาดูกันนะครับอันนี้เครื่องไมโครเวฟ LG นะฮะของลูกค้าก็มีอาการเช่นเดียวกันก็คือไม่ร้อน ผมสันนิษฐานว่าแม็คนิตรอนมันคงจะช๊อตลงกราวน์เช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวมาทดลองแล้วตรวจเช็คให้ดูกันนะครับ ก็เริ่มจากการต้มน้ำนะฮะตั้งความร้อนพอประมาณนะฮะตั้งเวลาพอประมาณ ทำงานแล้วครับ โอ้นอกจากไม่ร้อนแล้วหลอดไฟขาดด้วยนะฮะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหลอดไฟให้เขาด้วยนะฮะ เอาละครับผมตัดเวลามาใกล้ๆหน่อยนะฮะ ตัดแล้วครับตัดนะฮะผมลดระยะเวลามานะครับที่จริงมันนานกว่านี้นะครับโอ้ดูสิครับเย็นเฉียบเลยไม่มีร้อนนะฮะแต่เครื่องทำงานไฟเข้าปกตินะฮะเพราะฉะนั้นระบบอื่นเราไม่ต้องเช็คนะฮะเรามุ่งประเด็นไปที่ระบบทำความร้อนได้เลยนะฮะก็คือตัวแม็คนิตรอนนะฮะ capacitor ตัวใหญ่ไดโอด high volt ฟิวส์ high volt พวกนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับถอดมาตรวจเช็คกันนะฮะ นี่แม็คนิตรอนของ LG จะมีลักษณะอย่างนี้นะฮะ เอาละครับเราก็ถอดตัวปลั๊กเสียบออกมานะฮะ มาเช็คดูว่ามันช๊อตลงกราวน์อย่างไรนะฮะก็ใช้มิเตอร์เข็มนะฮะมิเตอร์ดิจิตอลจะเช็คไม่ได้ผลนะฮะตั้งที่คูณ 10K นะฮะสายมิเตอร์ข้างหนึ่งจับที่ขั้วปลั๊กแม็คนิตรอนนะฮะอยู่ด้านบนในวงกลมนะฮะมุมกล้องมันอาจจะแคบไปนิดนึงนะฮะวัดกับโครงนะฮะดูสิครับนี่มันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะถ้าช๊อตลงกราวน์เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ก็คือช๊อตลงกราวน์นะฮะแน่นอนเลยนะฮะถ้าไม่มีช๊อตลงกราวน์เนี่ยเข็มจะไม่กระดิกเลยนะฮะ เอาละครับทีนี้จุดที่2ที่เราจะต้องตรวจเช็คก็คือ ตัวไดโอดไฮโวลต์นะฮะกรณีไม่ร้อนเนี่ยเราต้องเช็คระบบทำความร้อนทั้งระบบนะฮะ ไดโอดก็ตั้งที่คูณ 10K เหมือนกันนะฮะ ขึ้นนะฮะวัดแล้วสลับสายนะฮะเวลาสลับสายจะต้องไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้นนะฮะโอ้อย่างนี้ถือว่าไดโอดไม่มีปัญหานะฮะ จุดต่อไปที่จะตรวจเช็คกรณีที่ไม่ร้อนก็คือ capacitor ตัวใหญ่ที่อยู่ด้านในนะฮะ ก็ วัดสลับสายเช่นเดียวกันตั้งที่คูณ 10K เช่นเดียวกันนะฮะตอนนี้มิเตอร์ผมมุมกล้องอาจจะบังหน่อยนะฮะก็วัดแล้วสลับสายนะฮะ capacitor เนี่ยต้องขึ้นแล้วลงทั้งสองครั้งนะฮะ ก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยมุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นมิเตอร์นะฮะ capacitor ไม่มีปัญหานะฮะดีนะฮะเราก็เสียบขาไดโอดกลับไปที่ capacitor เช่นเดิมนะฮะ จุดนี้คือ capacitor ไม่มีปัญหาไดโอดไม่มีปัญหานะฮะจุดที่เราจะต้องเช็คต่อไปก็คือฟิวส์ high volt นะฮะ ที่อยู่ในกล่องขาวๆที่ผมดึงออกมาเนี่ยในนี้คือฟิวส์ high volt นะฮะเราจะเช็คในวงจรก็ได้นะฮะหรือจะเช็คนอกวงจรก็ได้เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูทั้งสองแบบนะฮะ ตั้งมิเตอร์ที่ย่านวัดเสียงนะฮะ นี่ย่านวัดเสียง มันจะต้องมีเสียงดังอย่างนี้นะฮะ ถ้าฟิวส์ไม่ขาดจะต้องมีเสียงดังนะฮะเอาละครับจับที่ ขั้วของฟิวส์ทั้งสองข้างอย่างนี้นะฮะ ไม่ขึ้นแล้วก็ไม่มีเสียงอย่างนี้แสดงว่าฟิวส์ high volt ขาดนะฮะเดี๋ยวเราปลดออกมาวัดนอกวงจรให้ดูกันอีกนะฮะ ทีนี้เราจะปลด ออกมาวัดนอกวงจรนะฮะเพื่อความชัวร์นะฮะ ปลดออกมาเลย เพราะในเบื้องต้นเราก็สันนิษฐานไว้ก่อนแล้วว่าขาดยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ เอาละครับจึงจะวัดนอกวงจรให้ดูนะฮะกรณีฟิวส์ high volt นะฮะ ก็ตั้งที่ย่านวัดเสียงนะฮะ ก็จับคล่อมสองขั้วของฟิวส์ high volt แบบนี้นะฮะในเคสมันจะมีฟิวส์อยู่นะฮะเห็นไหมฮะเอามิเตอร์แตะกันขึ้นวัดคล่อมฟิวส์ไม่ขึ้นอย่างนี้ถือว่า ฟิวส์ขาดนะฮะ เดี๋ยวเราก็ถอดตัวแม็คนิตรอนออกมานะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวขั้วปลั๊กของแม็คนิตรอนให้ดูกันนะฮะซึ่งผมเคยลองเปลี่ยนกับเครื่องของผมมาแล้วปรากฏว่าใช้งานได้ดีนะฮะ เห็นไหมครับไอตัวปลอกอะไรต่างๆตรงฝั่งขาออกไม่มีปัญหาอะไรเลยมีปัญหาแต่ขั้วปลั๊กแม็คนิตรอนนะฮะ ขอบอกว่าเวลาเปลี่ยนนะฮะจะให้ได้ผลดีก็ต้องใช้ปลั๊กแม็คนิตรอนคุณภาพดีๆหน่อยนะฮะ ปลั๊กคุณภาพดีก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะฮะเอาละครับตรงนี้เรามาแงะตัวฝาครอบนี้ออกนะฮะใช้ไขควงบางๆหรือคัตเตอร์แบบนี้ก็ได้แงะไอ้ตรงที่เขาจีบไว้นะฮะที่เขาจีบล็อกครอบไว้นะฮะ แงะไปรอบๆนะฮะเพื่อเปิดฝาครอบออกมาแล้วเราจะได้ปลดตรงขั้วของปลั๊ก ที่ต่ออยู่กับวงจรเนี่ยออกแล้วก็เปลี่ยนตัวปลั๊กเข้าไปใหม่นะฮะ ค่อยๆแงะไปอย่างนี้นะฮะแงะไอ้ตัวที่เขาจีบไว้สำหรับล็อกเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะ เป็นเหมือนฝาจีบอะไรฮะก็ จีบล็อกไว้แบบนี้เราแงะออกมาได้นะฮะเวลาใส่คืนเราค่อยกดลงไปใหม่นะฮะ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับนี่วงจรนะฮะจะมีขดลวดสองข้างต่ออยู่กับขาของขั้วปลั๊กเนี่ยเพื่อ มารับไฟจากหม้อแปลงเนี่ยนะฮะ ทีนี้จะไม่ดูนะฮะว่าเวลามันช๊อตลงกราวน์เนี่ยมันช็อตตรงไหนนะฮะ อันดับแรกเราก็ต้อง ปลดลวดที่ต่ออยู่กับขาปลั๊กออกมาก่อนนะฮะ ตรงนี้เราใช้คีมบางๆนะฮะตัดในช่วงที่เขา เรียกว่าเชื่อมจุดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละฮะ ตรงนี้นะฮะเดิมเข้ามาด้วยการอาร์คหรือเชื่อมจุดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเราตัดระหว่างรอยเชื่อมลวดกับขาปลั๊กเนี่ยเพื่อแยกออกจากกันนะฮะ อย่าให้ลวดมันขาดจนเหลือสั้นมากนะฮะ เราพยายามอย่าให้ลวดมันขาดแล้วเราตัดเฉพาะไอ้ช่วงที่มันติดกันออกนะฮะ ช่วงที่มันเชื่อมกันอยู่นะออกนะฮะ จะเห็นว่าตัดออกมาลวดก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะเอาเฉพาะรอยบัดกรีหรือรอยเชื่อมจุดออกนะฮะ ทีนี้มาเช็คให้ดูกันนะครับว่าเวลามันช๊อตลงกราวน์เนี่ยมันช็อตตรงไหนนะฮะ ผมจะวัดตรงขาปลั๊กกับโครงใหม่ตอนนี้เราปลดออกจากวงจรแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่มันช็อตตรงขั้ว ปลั๊กนี่เองนะฮะ มัน เอาทีนี้เราวัดขดลวดกับโครงไม่ช็อตนะฮะวัดขดลวดที่ต่ออยู่กับวงจรกับโครงไม่ช็อตนะฮะวัดขาปลั๊กกับโครงเห็นไหมฮะมันช็อตเฉพาะตรงหัวปลั๊กตรงนี้ ทีนี้เพื่อชัวร์วัด จุดเชื่อม กับวงจรกับโครงอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะไม่ช็อตนะฮะ เวลาช็อตมันจะช็อตเฉพาะขั้วปลั๊กตรงนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนไอ้ขั้วปลั๊กตรงนี้ได้นะฮะ เวลาเปลี่ยนนะขอย้ำว่า คุณภาพมันขึ้นอยู่กับราคานะฮะก็เขามีขายนะฮะตั้งแต่10 บาทจนถึง100 กว่าบาทนะฮะ ของผมจะใช้ในราคา100 กว่าบาทนะฮะจริงๆราคา 40-50 บาทก็ใช้ได้แล้วนะฮะแต่เพื่อให้ชัวร์นะฮะที่ผมทดลองใช้มา ผมใช้ในราคาหัวละ100 กว่าบาทนะฮะอันนี้เราถอด ออกมานะฮะถอดของเก่าออกมานะครับ ตรงนี้เราก็ต้องแต่งตรงรู4รูเพื่อจะใช้ร้อยน็อตเนี่ยให้มันเรียบนะฮะ เอาละครับทีนี้เราจะมาเช็คหัวปลั๊กตัวใหม่ให้ดูกันนะครับ มันจะมีโครงสำหรับยึดน็อตอยู่เห็นไหมฮะ เวลามันช็อตเนี่ยมันช็อตลงโครงตัวนี้ก่อนนะฮะ ไม่ช็อตนะฮะวัดอีกขาหนึ่งนะฮะ นี่ไม่ช็อตนะฮะ อันนี้คือตัวที่เสียนะฮะ ขานี้ไม่ช็อตนะฮะ ช็อตขานี้นะฮะเนี่ยมันช็อตกับโครงตัวของมันเนี่ยละเวลาโครงไปยึดกับ body ของตัวแม็คนิตรอนน่ะมันก็เลยทำให้ช็อตลงโครง body ด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะมันช็อตตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัวใหม่เราก็เปลี่ยนเข้าไปนะครับตรงนี้ตรงรูสำหรับยึดน็อตเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้วนะฮะแต่ของเดิมเขาใช้หมุดยึดเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องแต่งให้ดีก่อน อันนี้เรายึดน็อตเข้าไปครบทั้ง4ตัวแล้วนะครับใช้ยึดน็อตเข้าไปนะฮะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาบัดกรีนะฮะผมจะใช้วิธีบัดกรีนะฮะตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจนะฮะว่าการบัดกรีมันจะใช้ได้นานแค่ไหนแต่จากที่ผมได้ทดลองทำกับไมโครเวฟของผมเองนะฮะก็ใช้ได้นานนะฮะใช้มาเป็นปีก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ใช้วิธีบัดกรีให้มันหนาๆหน่อยนะฮะเพราะว่าจากโรงงานเวลาเข้ามาเนี่ยใช้วิธีอาร์คให้ติดกันหรือเรียกว่าเชื่อมจุดอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะแต่เวลาบัดกรีเนี่ยผมก็ใช้วิธีบัดกรีให้มันหนาขึ้นนะฮะและปรากฏว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะก็ใช้ได้นานอยู่นะฮะใช้ได้นานเป็นปีๆเหมือนกันนะฮะ ดูนะครับ บักปีให้มันหนา หนาหน่อยนะฮะแล้วก็มันจะแน่นนะฮะ เอาละครับก็เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็มาเช็คดูกันนะฮะว่ามันมีช๊อตลงกราวน์อีกหรือเปล่านะฮะก็จับที่ขาของปลั๊กทั้งสองขาแล้ววัดกับโครงแบบนี้นะฮะ โอเคก็ไม่มีช็อตแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเราก็เอาฝาจีบมาปิดเข้าไปนะฮะ ก็ปิดตามรอยเดิมนะฮะ เอาละครับ พอมันเข้าล็อกแล้วทีนี้เราก็กดไอ้ตรงที่เป็นจีบนะฮะระหว่างร่องจีบเนี่ยให้มันลงไปล็อกไว้เหมือนเดิมนะฮะใช้ปลายไขควงเนี่ยกดนะฮะ แล้วก็ลักษณะเหมือนฝาจีบของขวดเป๊ปซี่รุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราก็มาประกอบเข้าไปที่เดิมนะครับ ขอบอกว่าการเปลี่ยนปลั๊กเนี่ยผมได้ทดลองมาเยอะมากนะฮะจนในที่สุดก็ได้ว่าถ้าซื้อปลั๊กที่มีคุณภาพดีมาใช้งานมันก็จะใช้ได้นานนะฮะก็ตามที่บอกไปแล้วนะฮะคุณภาพมันก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะฮะราคาที่เขาขายกันอยู่ก็มีตั้งแต่10 บาทถึง100 กว่าบาท พี่น้องก็ลองไปตัดสินใจเอาเองนะครับ เอาละครับต่อไปเราจะเปลี่ยนไฮฟิวส์ไฮโวลต์กันนะฮะ เราก็แกะตรงเคสนี้ออกมานะฮะมันสามารถเปิดออกมาได้ แล้วก็เอาฟิวส์ตัวเก่าออกนะฮะใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไป นี่ก็ฟิวส์ตัวเก่าแล้วก็งัดออกมานะครับ ฟิวส์ตัวเก่าทิ้งไปนะฮะ เอาฟิวส์ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะฮะรุ่นนี้ใช้700มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็ปิดเคสให้แน่นหนาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ข้างหนึ่งเสียบเข้าที่ขั้วของหม้อแปลงนะฮะ เป็นหม้อแปลงไฮโวลต์นะตัวนี้ ข้างหนึ่งก็เสียบเข้าที่ขั้ว capacitor ทีนี้เรามาเช็คกันก่อนที่จะเสียบเข้าขั้ว capacitor นะฮะ นี่ใช้ได้นะใช้ได้นะฮะ เสียบเข้าขั้ว capacitor นะฮะ ก็จำตำแหน่งให้ดีนะฮะตรงไหนเสียบตรงไหนอย่างไรนะฮะ ตรงนี้ขั้วปลั๊กแม็คนิตรอนก็เสียบเข้าไปนะฮะ เช็คดูนะฮะทุกจุดเรียบร้อยนะฮะปิดฝาแล้วมาทดสอบกันอีกครั้งนะครับ เอาละครับตอนนี้เราได้เปลี่ยนหลอดไฟให้ลูกค้าเข้าไปแล้วนะฮะเพราะหลอดไฟก็ขาดด้วยนะฮะ เอาละครับก็ใช้น้ำต้มน้ำเหมือนเดิมนะฮะ ตั้งความร้อนพอประมาณตั้งเวลาพอประมาณนะฮะเห็นไหมครับ แสงมาแล้วนะฮะแสงไฟนะฮะพอเราเปลี่ยนหลอดไฟให้เขาด้วยนะฮะ ตรงนี้เราตัดเวลามาใกล้ๆที่ไมโครเวฟมันจะตัดนะฮะ เพื่อตัดแล้วครับนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะฮะ โอ้ร้อนนะครับร้อนนะครับ ต้องระวังนะฮะผมก็ลืมเอาผ้ามานะฮะเดี๋ยวไปหาผ้ามาจับก่อนนะฮะ ร้อนนะฮะร้อนร้อนมากๆเลยก็โอเคแล้วนะฮะ ต้องใช้ผ้าช่วยจับนะไม่งั้นร้อนนะฮะ โอเคนะครับก็ใช้งานได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ